สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรซึ่งมันมีหลาย ๆ เรื่องที่ยังไม่จบนะครับคือคือเรื่องของการเคลมหรืออะไรเนี่ยมันปัญหาเนี่ยมันก็คงจะไม่จบเหมือนกันเพราะว่าเราอธิบายด้วยเหตุผลไปแล้วเขาไม่ฟังนะครับดังนั้น ก็คือไอ้การเคลียร์เนี่ยเราเคลียร์ชัดเจนแต่ว่าเขาไม่สนใจหรืออะไรดังนั้นมันก็ยังวนลูปกลับมาในเรื่องปัญหาเดิมๆหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นชุดไทยเรื่องของมวยไทยเรื่องของโขนอะไรต่างๆรวมไปถึงเรื่องนี้ครับที่ ก็ล่าสุดเนี่ยมีการพูดถึงอีกแล้วนั่นก็คือวัดภูม่านฟ้าซึ่งมีข่าวแว่วๆว่าทางของเขมรเนี่ยเหมือนกับว่าจะส่งคนไปตรวจอีกแล้วนะครับโอ้โหจนแบบว่า คนที่เขาไปทำงานไปสร้างวัดหรืออะไรเนี่ยเขาก็เริ่มเบื่อแล้วว่าเอาอีกแล้วมาอีกแล้วก็คือไม่รู้ว่าได้อำนาจอะไรถึงจะมายุ่งอะไรกับเราเรื่อยเลยมันแสดงเห็นนะครับว่าหน่วยงานของไทยเนี่ยปล่อยปละละเลยหรือเปล่าให้เขามาตรวจซ้ำตรวจซากทั้งทั้งที่อ่ามันก็ชัดเจนแล้วนะครับก็คือมีมีทางฝั่งนู้นเคยมาตรวจแล้วก็มีการออกออกเอกสารแถลงการชัดเจนว่ามันมันเป็นอย่างเงี้ย เราไม่ได้เราไม่ได้เลียนแบบเลยแล้วก็เรื่องของวัดเนี่ยเราก็มีลักษณะของเราอ่าเราก็ทำตามพวกปราสาทปางสามยอดหรือว่าปราสาทหินพิมายหรืออะไรเนี่ยเราก็เคยชี้แจงไปแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ฟัง <laughs> ก็จะพยายามตรวจอะไรต่างๆนานาแล้วล่าสุดนะครับซึ่งอันนี้ทางเพจ Facebook ของเราก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า มีคนไปเที่ยววัดภูม่านฟ้าไปเที่ยวนะครับคือวัดเนี้ยถ้าเสร็จจะอลังการมากๆเพราะว่ามันสวยงามหรืออะไรต่างๆขนาดยังไม่เสร็จเนี่ยเครื่องบ้านเพื่อนบ้านก็ร้อนรนกันแล้วแล้วก็คนที่เขาไปเที่ยววัดภูม่านฟ้าเขาก็บอกนะครับว่าตอนนี้ทางฝั่งเขมรหรือกัมพูชาเนี่ยคือพยายามสกัดทุกวิถีทางเลยมีการไปขอเจ้าอาวาสของวัดภูม่านฟ้าว่าให้หยุดสร้างนะ <laughs> แล้วก็มีการทำของกันด้วยนะครับโอ้โหก็คือไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลแล้วก็ต้องประโยคท้ายเลยนะครับว่าไม่เอาไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาถึงกันขั้นนั้นกันแล้วนะครับ ทางเพจอาอาเซียนมองไทยเพจ Facebook นะครับให้ดูนิดนึง นี่เขาก็บอกว่า มีคนไปเที่ยววัดภูม่านฟ้าจังหวัดบุรีรัมย์แล้วคนในวัดบอกว่ามีชาวกัมพูชามาร้อง <laughs> ขอให้หลวงพ่อหยุดสร้างปราสาทหินอ้าวไป ห้ามกันซะอย่างนั้นนะครับเราก็มีวัฒนธรรมมี แบบสถาปัตยกรรมหรืออะไรของเราเนี่ยเราก็ทำตามของเราคุณก็จะมาอ้างว่าเป็นของคุณพออ้างหรือห้ามไม่ได้ก็มามีการใช้วิธีนี้เลยมาขอร้อง <laughs> ก็แล้วก็มีการเอารูปหลวงพ่อไปเหยียบไปเผามาขอชีวรหลวงพ่อเอาไปทำไสยศาสตร์ใส่หลวงพ่อทำทุกวิถีทางที่จะทำร้ายหลวงพ่อโอ้โหสุดๆเลยแต่หลวงพ่อบอกว่าไม่ระแคะระคายครับแหมก็เรียกว่าเราคงจะได้ยินเรื่องของคุณไสยเขมรหรืออะไรต่างๆคือมันก็พูดยากนะครับว่าไอ้เรื่องลี้ลับเนี้ยมันมีจริงหรือไม่จริงแต่หลวงพ่อบอกว่าไม่ระแคะระคายก็คือมันไม่ได้ส่งผลหรือว่าอะไรทั้งนั้น ซึ่งตรงนี้นะครับโอ้โหเรื่องวัดภูม่านฟ้านี่เป็นประเด็นกันมานานมากๆตั้งแต่เริ่มสร้างวัดกันแล้วเขาก็เอามาตรวจแล้วตรวจแล้วต่างๆนานาแล้วทางฝั่งเขาเนี่ยก็มีแถลงการพอมีแถลงแถลงการนะครับคนเขมรก็ไม่ยอมอีกโอ้โหพยายามให้ได้เลยแล้วก็อย่างที่เราทราบนะครับคุณจะมาตรวจอะไรนักหนาเอาอำนาจอะไรมาตรวจทั้งทั้งที่มันเป็นราชอาณาจักรไทยนะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าเหิมเกิมอย่างเงี้ยมันแสดงเห็นเหมือนว่าทางหน่วยงานของเราเนี่ยไปยอมเขาหรือเปล่าเออก็ตามนี้นะครับผมแต่ที่รู้ๆก็คือพอ หยุดเราไม่ได้เราจะสร้างนะครับมันก็เป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้วพอหยุดเราไม่ได้ปุ๊บก็ มามีการมาขอร้องคือต้องบอกว่าถ้ามันเป็นการก๊อปนะครับย้ำว่าถ้ามันเป็นการก๊อปซึ่งมันไม่ได้ก๊อปหรอกเราก็ทำในของเรา มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่า ย้อนไปฝั่งเขาที่เขาพยายามก๊อปชุดไทยถ้าเราก็ไม่เคยมีนะครับไปขอร้องกระทรวงของเขาว่าให้หยุดหรือมีไปก็คือเราไม่เคยส่งคนไปนะครับมีแต่มีการเคลื่อนไหวในโซเชียลว่าให้คุณหยุดนะเรื่องของการก๊อปอะไรต่างๆทีอย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราก๊อปจริงๆเนี่ยคุณพยายามมากพยายามจริงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าตาต่อตาฟันต่อฟันแหละแต่บังเอิญว่าไอ้เรื่องก๊อปเนี่ยเราก็ไม่ได้ก๊อปเพราะว่าชัดเจนนะครับว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยมันก็มันมีความใกล้เคียงกันมันเป็นวัฒนธรรมร่วมจะมองว่าอย่างนั้นก็ได้แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยนครวัดเนี่ยน่าจะเป็นคนขอมหรือซึ่งเป็นคนไทยโบราณสร้างด้วยซ้ำแล้ว ทางวัดภูม่านฟ้าเนี่ยรูปแบบหรืออะไรก็เหมือนปราสาทหินพิมายหรือทางปางสามยอดหรืออะไรมากกว่าก็ไม่จบง่ายๆนะครับเรื่องนี้ดูแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ